สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ FC นำนะครับ มื้อนี้ก็พามายิงปลาครับผม พามาลองปืนใหม่ครับ เฮ็ดปืนใหม่เสร็จ กำลังเสร็จครับผม ก็เทสยิงเป้าอยู่บ้านแล้วล่ะครับ แต่ว่าทันได้ยิงปลานะครับ มันเลยมาลองครับ มาหาไม้ยิงครับ นี่ครับ ไปใส่ไกลบ่ได้ครับ ไม้แถวเก่านี่แหละครับผม น้ำท่วมเบิดนะครับ ทางอื่นครับ มาหายิงตามปากท่อนะครับ หายิงปลาค่อ ปลาช่อนนะครับ ว่าได้ไปกินแลงครับผม นี่ครับ เบิ่งปืนครับผม นะครับ เคียงปลาสวบนะครับ นี่ปืนนะครับ ปืนเฮ็ด เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ ขออนุญาตครับ ครับ กำคอนะครับ คอมินินะครับ เฮ็ดไว้ใช้เองนะครับ ชักเจ็ดขาครับผม มาลองยางเส้นหนึ่งครับ ยาง 13 ครับ ตัด 18 ครับผม ปล่อยปลาย 32 นะครับ นี่ครับ ไกเสียบบนธรรมดาครับ นะครับ ครับ ยังบ่ทันได้เปิดตาครับผม ว่าจะมาลองมึงครับ ว่าจะได้หมานได้เปิดตาบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ไม้เฮาครับ นี่คือปากท่อครับผม นี่นะครับ น้ำไหลครับ ปลาหน่อยมาซอยอยู่ครับ บรรยากาศบ่ค่อยดีครับผม ครึมๆ ครับ เขาเจ้าเอาควายมาล่าม ถ้าไปลุ้นนำกันนะครับ เบิ่งถึงต้นไม้นะครับ ว่าสิมีตัวให้ชมกันบ่ครับ ปืนมันสิหมานบ่ครับ ถ้าไปลุ้นกันครับ ครับผม ระหว่างรอปลานะครับ มี ก็มี FC เพิ่นถามเข้ามานะครับผมว่าวิธีการเล็งรางนี่ เล็งแบบใดครับผม เพิ่นอยากให้แนะนำครับ ตามของผมนะครับ ตามที่ผมยิงนะครับ ผมจะเล็งนี่นะครับ ปลายเงียงนะครับผม ถ้าอยู่ตามพื้นยิงตามพื้นนะครับ ผมจะเพื่อขึ้นประมาณเส้นหนึ่งครับจากเงียงครับ นี่ครับ ปลายเงียงนะครับ ไปหาปลายปืนนะครับผม นะครับจากปลายเงียงนี่ขึ้นประมาณเส้นหนึ่งไปหาปลายปืนนะครับ ถ้ายิง เทิงกกใหม่นะครับ ยิงเทิงกกใหม่ผมจะเล็งจากปลายเงียงเลยครับไปหาปลายปืนครับผม นี่ครับก็เอาไปลองใส่กันเบิ่งนะครับ เพราะว่า ผม ปืนผมยิง ทุกอันผมก็ใส่เล็งแบบนี้นะครับ ก็เห็นผลอยู่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ปืนแต่ละค่ายนะครับว่าเล็งแบบใดครับ แต่ปกติของผมก็เล็งแบบนี้นะครับ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ เมื่อได้ผลจังใดก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะเด้อครับผม ครับ ไปลุ้นปลานำกันต่อนะครับ
โดนโดนโดน โดนอยู่นะครับ ปลาช่อนครับผมปลาช่อนท่อครับ มีอีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยว เอาหลอดไม้อีกก่อนครับ จิตตื่นไปแล้วครับ ดึงขึ้นมาเลย อยู่ นะครับเทศปืนไม้นะครับ อู้ หลุดซะหน่อย หลุดอีหลีครับผมโอ้ บ่ได้ลงเอาครับ เอาไม้ครับ มันสูงครับผมก็สิว่าลงครับผม แหกกะหลุดเลยครับ ตัวแรก ลุ้นกันต่อนะครับจะได้ยิงอีกบ่ครับนี่ เบิ่งปลานิลครับผม ลองเทสอีกเบิ่งครับ ปลานิลใส่ หัวใหญ่ครับผม เทสปืนไม้เบิ่งครับว่าจะเขาเป่าบ่ครับผม นะครับ ลงแล้วครับโอ้ยบ่ได้ยิงครับผม ไม่ครับ พลาดเลยครับเมื่อกี้ หลอดอยู่ไกลครับว่าสิเอาหลอดมาใส่ไหมว่าสิลงเอาเที่ยเดียวก็ พลาดครับผม ตัดสินใจดึงขาดนะครับ ปลา มาลุ้นกันต่อครับ แล้วครับโดนแล้วครับ กล่องบ่บันทึกนะครับลากซ้ายแล้ว เมื่อกี้กล่องบ่บันทึก ขาดช็อตเด็ดเลยครับ มาเปิดตาปืนใหม่นะครับผม ปืนเฮ็ดใหม่ลำใหม่ครับ อยู่ครับ เขาการคอเมื่อกี้หมุนเลยครับผม ของแล้วครับ อันนี้สงสัยต้องได้ลงนะครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ สำเร็จแล้วครับผม ปืนใหม่ครับ ช็อตยิงเมื่อกี้ บ่ได้อีกแล้วครับผมโอ้เสียดายแฮงครับ เอาไปลุ้นเบิ่งกันทั้งล่างนะครับ
ครับผมเป็นปลาครับผม นี่ครับโอ้เสียดายช็อตยิง กดกับบันทึกกล้องครับบ่ดีครับ นี่ครับ เอานี้เลยครับผม นี่นะครับ ครับโลกลัวอยู่นะครับ ใส่โลกลัวอยู่ครับผม ลูกดอก4 มิลครับ30 เซนครับผม ทะลุครับผมยางเส้นเดียวครับ ลำไม้ครับผม ปืนครับผม กับคอมินินะครับ นี่ปลาครับผม โลกลัวอยู่ครับ มานะครับเปิดตาแล้วครับ มาหายิงน้ำปากทอนะครับ ช่วงนี้ครับผมปลาบ่ค่อยจิบครับ น้ำกระท่วมครับผม ไปลุ้นกันต่ออีกนะครับว่าสิมีผลงานอีกบ่ครับผม ลงมาเอาปลาครับเก็บปลาครับ ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครับสรุปผลงานนะครับผมเพราะว่า ฝนจะมาแล้วครับผมลม มาแล้วครับนะครับ นี่ครับ คำเก่าแล้วครับผม ยังแต้มคือเก่าครับ เปิดตาปืนสำเร็จแล้วนะครับ ใส่โลกลัวอยู่ครับเกือบ2คนแล้วครับ ครับปืนลำไม้ครับผมเอามาทดสอบ ครับผมมือแรก ครับ ก็ ฝากติดตามผลงานให้ด้วยครับผม อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ครับกดติดตามนะครับผม คลิปนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมฝนจะมาแล้วครับ ครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม